สวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ที่ชื่นชอบชวนชมครับ วันนี้เจอกับชวนชมไผ่น้อยอีกแล้วครับผม วันนี้พามาดู ไม้ที่นั่งแท่นไว้นะครับ หลังจากที่ติดแล้วนะครับ ก็จะมีการ ดูแล บำรุง กันต่อไปนะครับสำหรับไม้ที่นั่งแท่นเอาไว้นะครับ วันนี้ยกออกมาให้ดูเลยครับหลังจากที่นั่งแท่นติดแล้วนะครับ ก็จะ เอาถุงพลาสติกที่คลุมไว้ออกให้หมดนะครับ แล้วเราก็จะมาให้น้ำนะครับให้น้ำให้ปุ๋ยไปเลยนะครับ ก็จะมีตัวนี้ เป็นไม้สีนะครับเนี่ยไม้สีครับ เดี๋ยวผม จัดระเบียบให้นิดนึงครับ ต้นนี้เป็นไม้สีนะครับเนี่ย ไม้สีต้นนี้ก็จะมีอยู่3สีนะครับ3สี หลังจากที่ นั่งแท่น ติดแล้วนะครับ จะเห็นว่ามีกิ่งออกเยอะแยะนะครับ ก็ถึงเวลาที่จะเอาถุงพลาสติกออกนะครับ เพื่อให้น้ำให้ปุ๋ยบำรุงเขาต่อไปนะครับ ก็คงอีกไม่นานก็จะมีดอกออกมาให้เราเห็นนะครับสำหรับ ไม้สี ทำแฟนซีครับต้นนี้ทำแฟนซีนะครับ ถุงพลาสติก ก็จะเอาออกเลยนะครับ นี่นะครับ เลี้ยงไม้สงสารมากก็ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวไม้จะตายครับ นั่งแท่นติดแล้วนะครับ ก็เอาถุงพลาสติกออกเลยนะครับ สำหรับไม้ชุดนี้ก็ มีอยู่3สีนะครับ กิ่งที่เห็นอยู่นี่ข้างบนนี่คือ เอามานั่งแท่นนะครับ ต้นนี้แตกตากิ่งตามที่ หวังไว้ อย่างสวยงามนะครับนี่ ต่อไปก็เป็นการบำรุงรักษานะครับ เลี้ยงเขา นั่นคือการรดน้ำเลยครับเอาน้ำมา ราดลงไปนะครับ แล้วก็ตามด้วยปุ๋ยนะครับ ไม้ก็จะสดชื่นนะครับ สำหรับการนั่งแท่นนะครับ <coughs> แล้วก็จะมีอีกต้นหนึ่ง ส่วนมากจะเอาไว้หลบฝนนะครับไม้ การนั่งแท่นนะครับ แล้วก็มีอีกนี่ครับ ตัวนี้เอาไว้ทำสายพันธุ์นะครับนี่ เอาไว้ทำสายพันธุ์ครับ เป็นกิ่ง BNK นางพญา มงกุฎทองนะครับ ต้นแม่เขาตายเรียบร้อยครับ ก็เลยเอากิ่งมา ต้นแม่เน่านะครับ ก็เลย เอากิ่งมานั่งแท่นนะครับ ก็จะมีอยู่4กิ่งนะครับกิ่งใหญ่นั่งไปแล้วครับตัวนี้นั่งนานแล้วครับนี่ สำหรับกิ่งนี้นะครับ นั่งจนติดแล้วล่ะครับ แต่ว่า ผมมา เอาปูนป้ายรอบๆอยู่นิดนึงนะครับ ส่วนราชินีพันดอกนี่เอามานั่งแท่นรากตะขาบนี่ ถ้าแห้งแล้วก็จะเอากาวร้อนมาหยอดเลยนะครับ แล้วผมก็จะปลูกเลยผมไม่ได้รอนะครับ นี่ครับนั่งแท่น นะครับหลังจากนั่งติดแล้วนะครับนั่งแท่นติดแล้วเราก็เอาถุงพลาสติกออกไปเลยนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็จะเอาออกครับ ตัวนี้ไม่ได้นั่งแท่นนะครับที่เห็นอยู่คือการ ตัด เมื่อก่อนเป็นกิ่งใหญ่นะครับผมตัด เพื่อจะมานั่งแท่นตรงนี้ ก็จะได้3กิ่งนะครับผมก็จะเลือกเฉพาะกิ่งที่มันสมบูรณ์นะครับ ตัวนี้ตัดเพื่อให้แตกตากิ่งใหม่นะครับ เพื่อมานั่งแท่นตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นว่า ติดทุกกิ่งเลยนะครับ วันนี้ก็จะมาให้น้ำนะครับนี่ ก่อนให้ปุ๋ยเอาน้ำ ราดลงไปเต็มที่เลยครับ ราดลงไปเลย แล้วเราค่อยตามด้วย ปุ๋ยน้ำขี้วัวหมักนะครับ หรือปุ๋ยเร่งดอกเร่งใบนะครับปุ๋ยเร่งใบสูตรเสมอครับปุ๋ยสูตรเสมอนะครับ สีฟ้านะครับ ก่อนที่เราจะใส่ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยก็จะเป็นปุ๋ยน้ำครับวันนี้เป็นปุ๋ยน้ำนะครับ ผมก็จะลดราดลงไปเต็มที่นะครับ แล้วผมก็จะงดน้ำอีกนั่นเองนะครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นปุ๋ย ขี้วัวหมักไว้นะครับ ปุ๋ยขี้วัวหมัก จะมีปุ๋ยอยู่2ชนิดนะครับ นี่เป็นปุ๋ยขี้วัวหมักนะครับ และในเนี้ย นี่เป็นปุ๋ยเร่งใบนะครับนี่บำรุงใบนะครับ ผมเอามาละลายน้ำไว้นะครับ ก็จะผสมกันนะครับ ผสมกันไป นี่นะครับ ผมก็จะผสมกัน ก็จะได้แบบนี้นะครับ แล้วก็ลาดลงไปเลยครับ ลาดโคนลงไปเลย นี่ครับ ปุ๋ยน้ำก็ดีอย่างนะครับ ต้นไม้เรากิน ได้ไวขึ้นนะครับ ก็จะกลบไว้ครับ ตัวนี้ก็ ไม่ต้องเอาเข้าร่มแล้วนะครับก็จะมาให้โดนแสงแดดได้เต็มที่ เพียงแต่ว่าช่วงนี้ไม่มีแดดนะครับ สำหรับต้นนี้ เสร็จแล้วนะครับ เอาน้ำล้างอีกหน่อย เรียบร้อย เป็นนั้นว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ อีกต้นก็เหมือนเดิมครับทำเหมือนเดิมนะครับ หลังจากนั่งแท่นเสร็จติดเรียบร้อย แล้วก็มาแกะถุงออกนะครับ นี่คือการดูแลไม้ หลังการนั่งแท่นนะครับ อันนี้ทำให้ดูนะครับ จริงๆไม่ต้องมา จับทำทีละต้นนะครับ น้ำฉีดไปเลยนะครับ ตั้งแต่อย่าเพิ่งให้มันไปโดนใบก็พอนะครับ ทีนี้เราก็ปุ๋ยนี่นะครับ เทราดลงไปครับ น้ำ ล้างอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับผม สำหรับไม้นั่งแท่น นั่งแท่นเสร็จก็มานั่งเอาถุงพลาสติกออกนะครับ เสร็จแล้วครับ วันนี้จะฉีดไม้ครับ ฉีดสารเร่งการแตกตากิ่งนะครับ ไม้ที่เห็นอยู่ นะครับ จะฉีด สารเร่งแตกตากิ่งนะครับ ก็วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ พามาดู ไม้ที่นั่งแท่น พามา ดูวิธีการ บำรุงรักษาหลังจากนั่งแท่นเสร็จนั่งแท่นติดแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ชวนชมไผ่น้อยขอขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ